พี่ทำให้พวกเองพี่ทำเพื่อพวกเองนะครับโอเคครับลุยครับจัดไปครับ เฮ้ยชนะได้ตั้งใจเล่นนะครับประโยชน์มวยได้ครับถามจริงว่าเกมนี้ assassin เล่นไม่ไหวนะ assassin ป่า ใช่ mage ได้นะเพราะมีเลเตอร์คอยจับอยู่เชี่ยตัวเราไม่ค่อยได้เปรียบ เราจะเป็นสไตล์การตั้งรับนะครับเกมนี้ไม่ลึกขนาดนั้นเนาะเชื่อใจพี่ดิน้องเกมนี้มันได้เปรียบอยู่แล้ว ไม่ไหวได้ไงไอ้พวกที่มันอาจจะไม่ไหวคือท้อตั้งแต่ต้นนะมันแบบ มันจะทำให้เล่นเกมไม่สนุกน้องไอ้เหี้ยไหนๆมันก็เกิดปัญหาขึ้นแล้วอ่ะมึงควรต้องสู้กับปัญหาเว้ยไม่ใช่ว่ามึงมาท้อนะมันเป็นเรื่องที่คนต้องเจออยู่แล้วครับเรื่องการเล่นเกมอ่ะอาจจะมีคนโยนบ้างเนาะซึ่งเราต้องรับให้ได้นะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้นะครับอย่าท้อครับไหนๆเกมมันก็เริ่มไปแล้วครับลองดูครับผมไม่เสียหาย ไอ้เหี้ยเนี่ยกูก็สาระเป็นเหมือนกันเห็นไหม พี่เคยเจอมวยโรมนะเว้ย ก่อนหน้านี้พี่เจอมวยโรมแล้วพี่ด่าเลยแบบโอ้โหไอ้เหี้ยมึงหยิบมาโยนทำไมแล้วมันเล่นดี MVP ด้วยไง ตั้งแต่ตอนนั้นพี่ก็เลยแบบพี่ก็เลยแบบ ไอ้เหี้ยตัวไหนมันก็ได้แหละ บางทีเลือกตัวดีๆมายังไม่ไหวเลย ค่อยๆเล่นดิค่อยๆเล่นดิใจเย็นๆดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยเลเตอร์กูเสีย ulti เสีย flicker
Dragon and Slayer have appeared.
เอาไอ้เหี้ยล่างแม่งตายห่ากันหมดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวหวยลงที่กูนี่แหละ ก็ถ้ามันตายห่ากันแบบนี้ไวนะ เดี๋ยวมันจะบอกว่าแม่งเลือกตัวมาแย่ว่ะเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะ มังกรเสียไปแล้วใช่ไหมมังกรเสียไปแล้วต้องเปิด dark ดิฟอร์เรนต้องมานะแต่เราชนฟอร์เรนไม่ไหวนะครับยกเว้นฉี่จะขัดให้สวยๆเล่นได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้มือโคตรสั้นเลยเฮียค่อยๆเล่นนะครับ มึงจะเรียกหาพ่อมึงเยอะเหรอฮะไอ้เฮียมึงตั้งใจเล่นหน่อยมึงเป็นอะไร ไอ้นี่เรียกเหมือนกูเป็น
โรลิออนเปล่าวะเป็นเหี้ย
ป่ามึงอ่ะไอ้เฮีย
มึงด่ากูทำไม
มันไหวมึงก็รอหน่อยมึงใจเย็นกู dark ให้เมื่อกี้กูเลยไม่ได้ลงไปไงเพื่อน กู dark ให้
กูไม่ได้ว่า ไม่ว่า
แล้วมึงบอกโลมหน่อยมึงเอาเจ้าแดงกูทำไมเนี่ย
บอกว่า มันช่วยมึงต
มันจะลาดมึงเห็นไหมเมื่อกี้มันจะเอา
ี กูไม่รู้กูกดคนเดียวแต่มึงอะไม่ทำไมมึงถึงไม่กดโดริออนป่ามึงกด
โลริออนแล้วมึงถามกูไหมว่ากูเล่นเป็นไหมโลริออนเนี่ย
ก็มึงควรไปฝึกไงไม่ใช่ว่ามึงมากดมวยป่ากูไม่ได้ว่ามา
ไอ้เฮียแล้วมึงมองตามความเป็นจริงไอ้สัตว์มึงจะให้กูหยิบฝึกเกมนี้เลยเหรอ
กูก็ไม่ได้ว่านะกูครับ
มึงกำลังตำหนิกู มึงรู้ไหมเนี่ย
เนี่ย กดตัวงูแบบนี้มา
ไม่แต่พูดตามความเป็นจริงไอ้เฮียโรลิออนไอ้สัตว์มันก็แย่กว่ามวยตอนเนี้ยมึงยังไม่เห็นผลงานกูมึงต้องดูก่อนอาจจะเล่นเก่งก็ได้ใช่ไหมล่ะ
4 นาที 0อ่ะมึง
ไอ้เฮียมึงเห็นสกอร์ไหม 4 นาทีสกอร์3ตัวไอ้สัตว์ไม่ได้กู
การ กู
kill 10ตัวทั้งทีมฆ่าไป3ตัวเนี่ย
กูรอบไปสองแล้วว่ามึงไปอยู่ไหนมา
เอามึงก็ใจเย็นๆมึงเห็นไหมกูไปเอา dark มึงเห็นกูไปทำอะไรอะฮะ มึงใจเย็นหน่อย ไอ้เฮียเล่นรีบร้อน
ตีกันเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่มึงขับ
อย่าไม่อากาศหมดเนี่ย
มันบ่นเว้ยเฮียมันกูเสียสมาธิเนี่ยกูตั้งใจเล่นอยู่เนี่ย
เนี่ยดูเด็กแค่นี้มึง
ผมกดมวยทำไมวะเนี่ย
โอ้ยเชี่ยเอ้ย น้องๆนะครับพี่กำลังตั้งใจเล่นอยู่นะครับ
ถูกโจมตี
คือมันทำให้พี่เสียสมดุลนะครับทำให้พี่ฟาร์มช้าเว้ยแล้วก็ทำให้พี่อ่านเกมได้ขาด แต่ได้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอ้ยเชี่ยเนี่ยดูหน่อย เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยมไม่จะหลอกพี่คุยเว้ยน้องเกมเนี้ย
ต้องการกำลังเสริม
ไอ้เชี่ยฉี่เล่นได้ละเอ้ยสัตว์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้เชี่ยไหว
ถอย
อ๋อมันเอามังกรมันเอามังกรอยู่ แต่จริงๆมังกรก็ไม่ต้องก็ได้นะครับจริงๆจริงๆไม่ใช่ป่าเนาะว่าคือจะเอามังกรอย่างเดียวนะครับบางทีช่วยกันได้ช่วยกันก่อนนะครับ บางทีป่าจะติดธุระอยู่เนาะ อาจจะกำลังแบบทำเลนหรืออะไรอยู่นะครับ ไอ้เชี่ยมึงขี้บ่นยังวะไอ้สัตว์ตั้งใจเล่นดิ แล้วมันมีปัญหาอะไรมันก็ได้มังกรนี่มึงมีปัญหาแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น
แม่งโฟกัสกูเกินไปแล้วเกมเนี้ยพี่จะตั้งใจเล่นน้องชายนะครับ แต่มันมาทำแบบนี้ซึ่งพี่ไม่ชอบ
ถอย
นะเริ่มมา damage เริ่มมี damage เริ่มมีให้เห็น เอาดิครึ่งหลอดนะครับเริ่มมีให้เห็นนะครับ แอนเนตไอสัตว์พาเล่นหน่อย ไอเชี่ยพากูเล่นหน่อยเร็ว ไอเชี่ยกูจัดให้กูจัดให้ครับ ไม่ได้เลยแม่งสุดท้ายไม่พากูเล่นคนเดียวมึงดูเถอะน้อง เนี่ยมึงมาช้ากันไอ้เหี้ยกลางแตกไหมเนี่ย
ของเราถูกโจมตี
เนี่ยครับ ไอ้เหี้ยต้องให้กูแบกอีกเบื่อว่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย skill ultimate
ล่างฟรีนะลมอยู่ล่างนะตอนนี้เขาเสียตีไปแล้วนะแต่พี่จะยัดนะครับ พี่ยัดนะครับ พี่ยัดนะครับตอนนี้คือยังไงก็ได้ครับอเลเตอร์มีฟิกไหมสัตว์ฟิกหน่อยเฮีย
ถูกส่งออกไปแล้ว
เออเฮียมา dark ต่อ มึงว่าพี่จะโซโล่ได้ไหมเดี๋ยวรอดูนะรอดูนะไม่รู้ว่าล่างตอนนี้มึงต้องถอยเยี่ยมงเล่นลึกไปดูกูตายแล้วเนี่ยมึงไม่มาช่วยกูเนี่ยเพื่อน ไอสัตว์ช่วยหน่อย หยิบมวยมามันก็ลำบากจะตายอยู่แล้วหยิบมาทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ กูถ้าจับได้คือจบนะเนี่ยสักตัวได้นะเนี่ยเพื่อน ไอเตอร์ไอสัตว์สักตัวดิไอเฮียแทงก็แทงเถอะตัวไหนก็ได้เฮียจับเลยมึงรอเฮียเลย โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ เล่นกันไม่ครบกันอ่ะเล่นกันไม่ค่อยครบอ่ะครับคือสจวตไม่มานะช็อตนี้นะครับ carry ต้องมานะครับ โอเค10 นาที stack ฟาร์มพี่27นะครับตอนนี้ใกล้มาแล้วนะ ใกล้30เนาะ อีกตัวสุดท้ายนะครับ30ภายใน10 นาทีนะโหไวหรือเปล่าวะ เรียบร้อยบนโดนเฮียต้องฟรีล่างนะเว้ย โดนขนาดนั้นมันช่วยไม่ทันแน่ โอ้เรียบร้อยเลยชิบหายกูละ โอ้โหเชี่ยจริงๆเลยช็อตนี้เดี๋ยวมันว่ากูอีกนะเดี๋ยวนะ แม่งโลไม่ไปทำการงงเลยช็อตนี้
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ดอกนี้ได้นะครับดอกนี้ได้นะครับต้องเล่นนะดอกนี้เนาะ ยังไงก็ต้องเล่นนะครับ โอ้เล่นก็เฮี้ยเลยสัตว์ โอ้ยเชี่ยจริง โอ้เกมบั๊กไอ้เฮี้ยไอ้เฮี้ยเอ้ยบั๊ก
An ally has been defeated.
โหไอ้เฮี้ยจริงไอ้สัตว์ไฟเดียวจบไหมเนี่ยไม่เอาดิเฮี้ยเคลียร์ได้
Been defeated. Your tower has been
เฮ้ยจบตานี้พี่ว่าจะลงไลฟ์พอดีนะครับน้องๆนะครับเดี๋ยวพี่ลงไป ไปประชุมก่อนเนาะ นะครับเดี๋ยวพี่ต้องลงไลฟ์แล้วนะครับจบเกมเนี้ยนะ ครับน้องๆมีประชุมด่วนนะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะก่อนเริ่มนะ เนี่ยมันทอยกันหมดแล้วมันกลัวใครวะเนี่ยออกทอยกันหมดเว้ยทีมเขาอ่ะ คือต้องมีเจาะนะตอนนี้ไม่ได้เลยนะเจาะไม่เข้านะครับ เอาเลยเฮียเอาเลยสัตว์กูให้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูทำให้สัตว์เปิดแชทเลยจังหวะเนี้ยอ่ะ
ดูกู มาอะไรเหี้ยพอไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่มเฮียอะไรเขาลง
อ่ะเป็นเหี้ยวะ
skill เพื่อนหมดมา มึง
ไอ้เชี่ยกูก็ทำให้ไหมสัตว์ฮะไอ้เชี่ยมึงต้องให้กูตายก่อนเห
บอกให้
พี่ยังไล่
ทำให้
รอฮะ
กัดกันแล้ว
มึงก็ต้องให้กูตายถึงกูจะเปิดไมค์เหรอไอ้เชี่ยมึงก็ด่ากูดิ
มึง ด่ากูด่ามึงทั้งเกมถามไม่
เฮ้ยเอลิโกสกลัวจริง
เฮ้ยค้างอ่ะ
เอลิโกสกลัวจริง
ไอ้เชี่ยค้างเฉยเว้ยช็อตเนี้ย
จริงไม่กลัวจริง จริงพี่
ด่ามึงทั้งเกม
เชี่ย
ด่า มึงฟังกูนะกู
เฮ้ยมันให้เขาตี
กูไม่ฟังไอ้เหี้ยขี้
ด่ามึงทั้ง
วะ
บ่นไอ้สัตว์ไอ้แก ไอ้เหี้ย บ่นน้ำเหี้ยเลยนักหนาเป็นหนุ่มอยู่ นะครับน้องๆครับอย่าบ่นเยอะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหน้าแก่นะครับน้องๆเอาความคิดไปใช้กับเรื่องที่จำเป็นนะครับผมเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับไม่ควรต้องแบบลึกขนาดนั้นนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยบวกกันขนาดนั้นเหรอวะ มาดิ3ตัวไอ้เหี้ยมา โอ้แล้วไม่จะยึกยักทำไมวะเนี่ยเฮ้ย ถามจริงครับระบบ
Has been defeated. Enemy ultimate. Double kill.
โอเคหมดเยอะนะตอนนี้ถือว่าได้นะครับแต่ตอนนี้แม่งมากูว่าตายแน่เลยตัวเนี้ย รอดให้ได้รอดให้ได้ที่อาจจะ15 ทีแล้วเนี่ย โอเคใจเย็นใจเย็น พี่ว่ามวยช็อต15 นาทีแม่งได้เปรียบนะเว้ย โอ้โหชิบหายแล้ว15 นาทีเราสามารถขัดได้เว้ยกดอันติสัตว์เข้าไปได้นะครับเนี่ยดอกเนี่ยเรื่องมันพลาดได้อยู่แล้วครับแต่เราไม่ต้องไปด่าอะไรนะครับถามว่ามันจะทำให้สังคมคมเกมได้ดีขึ้นนะครับโดยการที่ควบคุมอารมณ์ตัวเอง นะครับ ไอ้เรื่องพลาดอ่ะมันมีอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องไมค์อะไรพวกนี้นะครับควรจะเป็นการพูดคุยโดยการที่มีอะไรอ่ะคือคุยกันแบบ ไอ้เหี้ยตามภาษาไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าแม่งแป้นพิมพ์มีไว้ด่าอย่างเดียวไอ้พวกหัวดอเอ้ย โอ้ยโดนไอ้เหี้ยโดนกูโดน โอ้โหล้างไม่มีเหรอไอ้เหี้ยโอ้โหน้องๆโอ้ไม่มีล้างนะครับโอ้โหจบเลยอ่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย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  อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเตรียมตัวประชุมก่อนนะครับมีประชุมเร่งด่วนนะอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องรีบลงไลฟ์ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มจี้พี่ละนะครับเดี๋ยวมาใหม่มาใหม่มาใหม่โอเคโอเค โอเคโอเคประชุมก่อน มีประชุมเร่งด่วนครับเห็นไหมเขาโทรประชุมมาเรื่องจริงเห็นไหมโทรมาไม่ได้เซ็ต เห็นไหม <coughs> กำลังไปครับผมกำลังไปครับสักครู่นะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ10 นาทีครับ โอเคโอเค โอเคพี่ไปก่อนนะครับเจอกันนะ